สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน มุ่งมั่นบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ด้วย สี่ โครงการหลัก โครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางส่งเสริม การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สร้างเกษตรกรรมยั่งยืน โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือบ่อจิ๋ว เพิ่มประสิทธิภาพกักเก็บน้ำ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง โครงการ Zoning by AgriMap ปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ไม่เหมาะสม ไปสู่การผลิตสินค้าชนิดใหม่ที่เหมาะสมสอดคล้องกับพื้นที่ ลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และโครงการเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เตรียมความพร้อมกลุ่มเกษตรกรในระบบการผลิตเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม สู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส กรมพัฒนาที่ดิน ทีมดี ทีมพอดอ น้ำหนึ่งใจเดียวกันสู้ภัยโควิด สิบเก้า ข้าวถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ส่งออกสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย และที่สำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับชาวนาด้วย กรมการข้าวจึงให้ความสำคัญนะคะ กับการพัฒนาผลผลิตข้าว ให้มีมาตรฐานและเป็นที่ต้องการของตลาด โดยสนับสนุนค่ะ ให้เกษตรกรนั้นมีการปรับปรุงตัวเอง ปรับแปลงนะคะนำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพข้าว เราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ การส่งเสริมการทำนาแปลงใหญ่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่ช่วยให้ชาวนามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตจากต่างคนต่างทำสู่การรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อให้ชาวนาได้ร่วมกันคิด ร่วมกันทำไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือต้นทุนด้านการผลิตลดลง ผลผลิตเพิ่มขึ้น รวมกันเป็นกลุ่มเพื่อขายสินค้าที่มีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของตลาด สามารถต่อรองราคาได้ มีตลาดรับซื้อที่แน่นอน สร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคง
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงนะครับรับผิดชอบการส่งเสริมการทำนาแปลงใหญ่นะครับในสองจังหวัดก็คือจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับรวมทั้งสองจังหวัดนี้มีแปลงใหญ่ที่เราดูแลอยู่ในจังหวัดตรังนี้มีเจ็ดกลุ่มแปลงนะครับและก็ที่จังหวัดสตูลมีหกกลุ่มแปลง ในสองจังหวัดนี้รวมพื้นที่กันแล้วก็เป็นพื้นที่ หกพันเจ็ดร้อย สี่สิบเอ็ด ไร่นะครับพื้นที่ หกพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นี้เป็นพื้นที่แปลงใหญ่ในสองจังหวัดซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่เริ่มต้นของของโครงการก็คือตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สำหรับพื้นที่แปลงใหญ่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงกว่า หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่นั้น ศูนย์ได้มีการสนับสนุนให้เกษตรกร รวมกลุ่มนาแปลงใหญ่ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ จากแหล่งที่เชื่อถือได้ ส่งเสริมให้เกษตรกรทำและเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ใช้เอง ด้วยวิธีการที่ถูกต้องเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับกลุ่มนาแปลงใหญ่นั้น แบ่งออกเป็นสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยสนับสนุนเป็นเวลา สาม ปีด้วยกัน ปีที่หนึ่งและปีที่สอง สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนปีที่สาม สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับกลุ่มผู้ผลิตข้าวคุณภาพ เพื่อส่งเสริมการใช้เมล็ดพันธุ์ดี ในการเพาะปลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นอกเหนือจากการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีแล้ว ยังมีในส่วนของการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่จะนำพาเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ไปถึงเป้าหมาย
บทบาทของกลุ่มถ่ายทอดนะครับ ภายใต้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงนะครับเราก็ นำการนะครับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของโครงการนาแปลงใหญ่นะครับทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเวทีชุมชนเรื่องของการจัดทะเบียนการลงทะเบียนทั้งหมดนะครับและก็เรื่องของกิจกรรมนาแปลงใหญ่นะครับที่ จะต้องดำเนินการนะครับที่เกษตรกรทุกคนนะครับต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของ หลักเกณฑ์ของนาแปลงใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มนะครับและก็ขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ต่างๆนะครับทางกลุ่มถ่ายทอดนะครับก็ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับเรื่องข้าวนะครับตั้งแต่การเตรียมแปลงจนถึงกระบวนการเก็บเกี่ยวการเก็บรักษาเรื่องของการโรคและแมลง การตรวจตัดพันธุ์ปนนะครับและก็เรื่องของ การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับ การอบลดความชื้นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับและก็มาตรฐานของคุณภาพข้าวมาตรฐานข้าว จี เอ พี การทำระบบควบคุมภายในซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้นะครับเกษตรกรนะครับต้องอมีความรู้ทั้งหมดนะครับและก็นำไปปฏิบัติจริงในกลุ่ม
แปลงใหญ่ข้าวตำบลนาข้าวเสีย เข้าร่วมโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ภายใต้ชื่อ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าววิสาหกิจชุมชน พัฒนาการเกษตรครบวงจร ฝายคลองนางน้อย ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง จังหวัดตรัง จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสมาชิก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย มีพื้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไร่ ชาวนาที่ตำบลนาข้าวเสียรวมกลุ่มกันขึ้นมา พร้อมกับความมุ่งหวังที่จะยกระดับคุณภาพผลผลิต พัฒนาสมาชิกของกลุ่ม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เกิดความมั่นคงในอาชีพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ก่อนก่อนจะมาถึงตรงนี้มันลำบากนี่ ก่อนถึงไอ้เพลงใหญ่ประชุมครั้งแรกมีแค่แปดคน ตอนนี้รู้สึกภูมิใจมาก ที่ทางทางการและทาง ศูนย์ข้าวพัทลุงเขามามาสนับสนุน ให้เรามี มีกินมีใช้และก็มีอุปกรณ์ที่เอามาทำในในกิจกรรมตัวนี้
ดีขึ้นมากค่ะเราได้ลด ค่าใช้จ่ายที่เราจ้างรายไร่ละเก้าร้อยเราได้รับ งบสนับสนุนได้เครื่องจักรกลมามันก็เลยลดไปสองร้อยจากเก้าร้อยมันลดรายจ่ายแต่มันเพิ่ม ผลผลิตถ้าไม่มีกลุ่มเราก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งตอนนี้ ก็ให้สมาชิกทั้งหลายมาเข้ากลุ่มกันแล้วมา ร่วมกันคิดร่วมกันทำ
ก่อนหน้านั้นก็จะมีการทำนากันแบบ แบบแบบพื้นบ้านนะครับ ก็ไม่ได้มีนวัตกรรม ไม่ได้มีเทคโนโลยีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามา ก็ ทำให้ผลผลิตค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็ก็จะละทิ้งนากันไปไปเยอะนะครับ หลังจากมีนโยบายแปลงใหญ่เข้ามา ก็พี่น้องก็มีความ หวงแหนในพื้นในผืนนานะครับ แล้วก็มีรายได้มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิต ของพี่น้องเกษตรกรที่ทำนากับโครงการนี้ก็ก็ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นในระดับระดับหนึ่งนะครับ แต่แต่ ในโอกาสข้างหน้าก็เชื่อว่ามีนโยบายมีงบประมาณลงมาแบบนี้ ก็เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์อย่างทั่วถึงนะครับ อย่างทั่วถึงและมีความเข้มแข็ง มี มีความมั่นคงนะครับ มีความมั่นมั่งคั่งและก็ยั่งยืน ก็กิจกรรมหลักๆที่ร่วมกันทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลนะครับ เครื่องจักรกลที่ทางหน่วยงานราชการให้มา ก็นำมาบริหารจัดการนะครับ ให้เกิดประโยชน์ เพื่อสร้างรายได้และก็ในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ เพิ่มผลผลิตต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆเลยนะครับผมรายได้ของกลุ่มหลักๆ ก็ในเรื่องของรายได้จากเครื่องจักรเครื่องจักรกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถนะครับรถดำนา และก็ในเรื่องของ ในเรื่องของผลผลิตจากการ แปรรูปและก็ขายในเรื่องของการเพาะกล้านะครับด้วยถาดนะครับก็ใช้รถดำนาเดินแบบแบบนั่งกลับนะครับ อันนี้ก็เป็นงบประมาณที่ทางจังหวัดทางราชการให้มา ก็สามารถสร้างรายได้กับกลุ่ม แล้วก็ลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดี แล้วก็อีกอย่างมันก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้ด้วยครับผม
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุง ได้ดำเนินกิจกรรมด้านการบริหารจัดการชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนาแปลงใหญ่เหล่านี้ จัดเวทีชุมชน จัดประชุมเพื่อติดตามและหาแนวทางการขับเคลื่อนนาแปลงใหญ่ หลังปีที่ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเครื่องจักรกลการเกษตร จัดเวทีเรียนรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และการผลิตข้าวตามมาตรฐาน จี เอ พี ด้าน ไอ ซี เอส ปัจจุบันกลุ่มแปลงใหญ่ได้ต่อยอดด้านต่างๆ เช่น การปลูกข้าวเพื่อนำต้นกล้ามาจำหน่าย การนำข้าวมาสีเพื่อแพ็คขายในตลาด สร้างรายได้ให้กับสมาชิกและกลุ่ม
กลุ่มแปลงใหญ่นาข้าวเสีย ซึ่งเราเรียกกันติดปากว่ากลุ่มแปลงใหญ่นาข้าวเสียครบวงจรเนี่ยเป็นกลุ่มที่ เริ่มมานานแล้วครับ และก็เขามีการบริหารจัดการกลุ่ม ซึ่งมีคณะกรรมการของกลุ่มที่ที่เข้มแข็งนะครับ และก็มีการรวมกลุ่มกันมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันนี้เขาพัฒนารูปแบบของกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ และก็ได้รับการสนับสนุนเป็นโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งทางกรมการข้าวก็ได้สนับสนุนให้เขาได้มีเครื่องไม้เครื่องมือ เพื่อใช้นวัตกรรมส่วนนี้ครับเข้าไปสนับสนุนให้แปลงใหญ่เขามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับ
กลุ่มนาข้าวเสียนะครับก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ ข้าวนะครับที่มีความเข้มแข็งนะครับเป็นประเภทดีมากนะครับเนื่องด้วยว่ากลุ่มนี้นะครับมีสมาชิก นะครับและก็คณะกรรมการดำเนินงานนะครับ ได้รวบรวมกลุ่มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มนะครับและก็การบริหารจัดการภายในกลุ่มนะครับแบบครบวงจรนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิต นะครับและก็มีการเชื่อมโยงการตลาด จนถึงการจำหน่ายจากเดิมนะครับที่เรามานะครับผลผลิตต่ำนะครับตอนนี้นะครับ จนปัจจุบันนะครับผลผลิตทางการเกษตรนะครับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับที่ทางกรมการข้าวให้การสนับสนุนนะครับก็ตอนนี้ก็ได้มาตรฐานตามพันธุ์นะครับเช่นพันธุ์เล็บนกปัตตานี นะครับและก็พันธุ์หอมปทุม
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีต้องมีคุณภาพสูงแล้วก็หอกก็ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ กำไรก็เยอะ
จากชุมชนที่เมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวคุณภาพมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชน นโยบายระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่จากภาครัฐ ดูเหมือนจะทำให้เกษตรกรเหล่านี้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง เพราะจะเห็นได้ว่าหลังเข้าร่วมโครงการผลผลิตข้าวของกลุ่มเพิ่มมากขึ้น จากเดิม สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ปัจจุบัน ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ต้นทุนการผลิตลดลงไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของเป้าหมาย สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว ตำบลนาข้าวเสียแห่งนี้ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากเขื่อนพระรามหกส่วนที่เหลือก็ระบายไปที่ ท้ายเขื่อนพระรามหกออกมาที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปเจอกับเจ้าพระยาที่วัดพนัญเชิงเพราะฉะนั้นในการควบคุมต่างๆนะครับที่ บี ยี่สิบเก้า เอ ตอนนี้ไม่ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ยืนยันได้ว่า ในพื้นที่เศรษฐกิจปลอดภัย